ตำนานร้านบุฟเฟ่กว่า สามสิบสาม ปีจากโอซาก้ามาเปิดสาขาใหม่ใจกลางสยามแล้วค่ะ
ที่สำคัญมีโปรเปิดสาขาใหม่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยทุกคน
แค่ สิบห้า มกราคม หกเจ็ด มีกิจกรรมคีบตุ๊กตาด้วย
และนี่คือร้านคาโกโนยะ
สาขาสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น สาม โปรลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทานแพ็ค เจ็ดสี่เก้า ขึ้นไปนะคะ
วิธีกินแบบ original นะ และนี่คือวิธีกินน้ำจิ้มกับน้ำซุปที่ถูกต้อง จะมาแบบกินข้ามอย่างนี้จะไม่ได้รสชาติที่ดีที่สุด
น้ำซุปไฮไลท์คือสุกี้ยากิค่ะ
บอกเลยใครมาต้องสั่ง
ครั้งนี้กินกินแพ็ค เจ็ดสี่เก้า
วิธีการกินที่ถูกต้องเนี่ยสะบัดแค่ สองสาม ทีเขาก็สุกแล้วนะคะเนื้อวากิวฉ่ำๆกับไข่นี่มันสุดยอดจริงๆ
คะ
อร่อยมากมาก
จะจิ้มไข่เปล่าๆหรือจิ้มพอนสึก็ได้อร่อยเหมือนกันค่ะ
ใครชอบความหวานนัวแนะนำน้ำจิ้มงา
ไปดูของกินเล่นกันต่อ จริงๆร้านนี้ไม่ต้องอวยอะไรแล้วนะทุกคนเขามีถึง สิบหก สาขาแล้วอะคือมันอร่อยมากจริงๆ
อีกหนึ่งเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่ง
ก็คือเมนู signature ของโอซาก้าเลยค่ะ
คูชิอาเกะของทอดเสียบไม้สไตล์ญี่ปุ่น
กินตอนเย็นยังกรอบอร่อยอะทุกคนคิดดู
จบด้วย